สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง
ทอสอง
ทสอง Channel
Channel สวัสดีค่ะ คุณครูพายุนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาล สอง ห้อง อี พี ค่ะ
สวัสดีค่ะครูกุ้งนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะครูมิวนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับสองค่ะ
ค่ะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเรื่องกลางวันกลางคืนค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังมีวันสำคัญนั่นก็คือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ เราจะใช้เรียนในวัน
ในวันจันทร์ที่ สิบห้า ค่ะ
ถึง
วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ กลางวันเราก็จะเห็นพระอาทิตย์นะคะ ส่วนกลางคืนเราก็จะเห็นพระจันทร์ค่ะ ซึ่งการเกิดกลางวันกลางคืนเนี่ยเกิดได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
ค่ะ เราก็มาพบกับการสาธิตการเกิดกลางวันกลางคืนกันนะคะ คุณครูยุจะใช้ไฟฉายแทนพระอาทิตย์นะคะ ส่วนลูกบอลสีม่วงแทนโลกนะคะ ลูกบอลเล็กลงมานะคะ แทนดวงจันทร์นะคะ พร้อมแล้วเรามาสาธิตการเกิดกลางวันกลางคืนกันเลยนะคะค่ะ แสงไฟจากไฟฉายของคุณครูยุนะคะ แทนว่าเป็นดวงอาทิตย์นะคะ ลูกบอลสีม่วง คุณครูยุใช้แทนโลกนะคะ ลูกบอลขนาดเล็กลงมา สีฟ้า คุณครูยุใช้แทนดวงจันทร์นะคะ ค่ะ เมื่อแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ส่องไปยังโลกนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าครึ่งหนึ่งของลูกบอลนะคะ ครึ่งที่มีแสงสว่างจะเป็นเวลากลางวันนะคะ ส่วนครึ่งที่มืดนะคะ ไม่มีแสงสว่าง จะใช้เป็นเวลากลางคืนค่ะ และด้านของกลางคืนนะคะ ก็จะมองเห็นแสงสว่างจากดวงจันทร์ค่ะ และโลกนะคะก็จะหมุนรอบตัวเองนะคะ หนึ่งรอบนะคะ หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง อ่าด้านที่เคยเป็นกลางวันนะคะ ก็จะกลายเป็นเวลากลางคืน ส่วนด้านที่เคยเป็นเวลากลางคืนนะคะ ก็จะหมุนมาเป็นเวลากลางวันนั่นเองค่ะเด็กๆ
เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยกลางวันกลางคืนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะพรุ่งนี้ค่ะคุณครูนะคะเขาจะสอนหนูเกี่ยวกับเรื่องกลางวันและกลางคืนแต่หนูอะค่ะยังไม่รู้เลยค่ะว่ากลางวันและกลางคืนน่ะมีความแตกต่างกันยังไงล่ะคะ
อ๋อได้เลยลูก เดี๋ยวพ่อจะแสดงเป็นกลางวันและเดี๋ยวแม่จะแสดงเป็นกลางคืน อธิบายให้ลูกฟังนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลูกจินตนาการตามที่พ่อกับแม่อธิบายเลยนะ
โอเคค่ะ
ติ๊ง อ้าวเดี๋ยวคุณพ่อนะจะสาธิตเป็นเวลากลางวัน ส่วนคุณแม่จะสาธิตเป็นเวลากลางคืน เวลากลางวันก็จะมีแสงสว่าง สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ แล้วเวลากลางคืนล่ะแม่
เวลากลางคืนจะมืดมองไม่เห็นแสงสว่างนะ แต่ว่าถ้าหนูมองขึ้นไปบนท้องฟ้าหนูจะเห็นดวงดาวและดวงจันทร์
คุณพ่อคุณแม่คะและลักษณะของดวงอาทิตย์อะค่ะเป็นยังไงคะ
ดวงอาทิตย์นะก็จะเป็นลักษณะวงกลม มีแสงสว่างและให้ความอบอุ่นให้แก่เรา ส่วนดวงจันทร์ล่ะแม่
ส่วนดวงจันทร์นะ มีลักษณะเป็นรูปทรงวงกลม พื้นผิวขรุขระ มีแสงนวลๆ บางครั้งก็จะเป็นเสี้ยว
เวลากลางวันเป็นเวลาที่โลกสว่างและอบอุ่น เด็กๆก็จะต้องไปโรงเรียนและเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง ส่วนคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะต้องใช้เวลานี้ในการทำงานนั่นเอง
อ๋อค่ะ
ส่วนเวลากลางคืนนะก็จะไม่มีแสงสว่างมันจะมืดใช่ไหม แล้วก็จะมีอากาศเย็นกว่าเวลากลางวันนะ
ใช่ค่ะ
ตอนกลางคืนเราก็ใช้เวลานี้ในการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะลูก
อ๋อค่ะ
แล้วลูกรู้ไหมว่าสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันมีอะไรบ้าง สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนมีอะไรบ้าง พอตอบแม่ได้ไหมลูก
เอ๊ะสัตว์ที่มันออกหากินในเวลากลางวันนะคะหนูก็จะเห็นมีไก่ม้าลิงแล้วก็วัวแล้วก็สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะคะหนูก็เคยเห็นตัวอะไรไม่รู้มันบินบินนกค้างคาวแล้วก็นกอะไรอีกคะคุณพ่อหนูจำไม่ได้
อ๋อก็คือนกฮูกนั่นเองลูก
อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆอีกมากมายเลยไว้เราไปเรียนรู้กันในวันอื่นนะลูกนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังมีประโยชน์จากดวงอาทิตย์อีกด้วยนะลูกประโยชน์จากดวงอาทิตย์นะจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าได้วิตามินดีจากดวงอาทิตย์นะแล้วก็วิตามินที่จะได้รับจากดวงอาทิตย์เนี่ยจะต้องตั้งแต่เวลาหกโมงถึงแปดโมงนะลูกถึงจะได้รับวิตามินดีทำให้ผิวดี
ค่ะ
แต่ถ้าหลังจากแปดโมงไปแล้วจะกลายเป็นรังสี ยู วี ทำให้ผิวของเราเนี่ยเสียอาจจะทำให้ผิวของเราหรือเราเนี่ยอาจจะกลายเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้เลยนะลูก ประโยชน์ก็ยังมีอีกนะ ช่วยสร้างอาหารให้กับพืชและต้นไม้
อ่าแล้วนอกจากนี้นะ แสงแดดก็ยังส่องมาที่แผงโซลาร์เซลล์ของเรา ซึ่งกักเก็บไว้ใช้เป็นพลังงานภายในบ้านได้อีกด้วยนะลูก และนอกจากนี้ก็ยังใช้ในการตากผ้า ให้ผ้าแห้งไม่ชื้นไม่อับ แต่ก็ยังเป็นการถนอมอาหารได้อีกนะลูก
อ๋อเหมือนที่คุณแม่ทำหมูแดดเดียวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างลูก พอจะเห็นความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนไหม
อ๋อหนูพอจะเข้าใจคร่าวๆแล้วค่ะพรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนหนูคงจะตอบคุณครูได้บ้างแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่
ดีมากเลยลูก
เอ๊ะคุณพ่อคุณแม่คะพรุ่งนี้ค่ะคุณครูนะคะเขาบอกว่ามีวันสำคัญอีกวันหนึ่งคงจะเป็นวันลอยกระทงนะคะคุณพ่อคุณแม่คะคุณครูจะสอนหนูทำกระทงแต่ว่าหนูอยากให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะไปลอยกระทงกับหนูแล้วก็สอนหนูทำกระทงอีกรอบหนึ่งด้วยได้ไหมคะ
ได้เลย เดี๋ยวเวลาเลิกเรียนแล้วนะ กลับมาทำกระทงที่บ้าน และเดี๋ยวคุณแม่กับคุณพ่อจะช่วยกันสาธิตว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวตื่นไปโรงเรียนไม่ทัน ตอนนี้ไปเข้านอนก่อนนะลูก
ได้เลยค่ะหนูก็รู้สึกง่วงแล้วค่ะ
ค่ะและสัปดาห์นี้นะคะก็มีวันสำคัญอยู่อีกหนึ่งวันนะคะ ซึ่งเป็นวันลอยกระทงค่ะ ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
ค่ะ วันลอยกระทงนะคะ จะตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสอง โดยจะเป็นพิธีอย่างหนึ่งนะคะ ในการขอขมาพระแม่คงคาค่ะ ก็จะใช้ดอกไม้ธูปเทียน หรือสิ่งของต่างๆนะคะ ใส่ลงไปในสิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะ นั่นก็คือกระทง แพ ดอกบัว หรือขนมปังนะคะ ที่จะใช้ไปลอยในแม่น้ำนะคะ ค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องไปลอยกระทง เอ๊ะ ครูกุ้งช่วยอธิบายให้คุณครูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ การที่เราต้องไปลอยกระทงนะคะก็คือเป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราได้นำน้ำมาดื่มมากินมาใช้หรือชำระล้างร่างกายนะคะวันนั้นนะคะเราก็จะไปทำพิธีขอขมาพระแม่คงคาค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะสาธิตวิธีการทำกระทงให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูทั้งคุณครูกุ้งและคุณครูยุนะคะก็จะมาสาธิตการทำกระทงให้เด็กๆดูนะคะก่อนอื่นนะคะคุณครูขอแนะนำอุปกรณ์ในการทำกระทงก่อนนะคะเริ่มจากอันที่หนึ่งค่ะครูยุคะมีอะไรบ้างคะอันนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆเรียกว่าอะไรคะครูยุ
เรียกว่าต้นกล้วยค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะอะไรคะใบตองต่อไปนะคะก็จะมีอะไรคะครูยุ
ใบตอง ดอกไม้ค่ะ
ค่ะอะไรอีกคะ
ใช้แม็กค่ะ
อ่าแล้วก็
แล้วก็ใช้
กรรไก
กรรไกร
รค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็น
เข็มหมุดค่ะ
อะไรคะ เข็มหมุดใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าเวลาที่เด็กๆทำเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ ระวังจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือใช้ตะปูเข็มก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำกลีบกระทงกันนะคะ กลีบกระทงเราทำจากใบตองนะคะอ่ะเดี๋ยวดูครูยุพับเลยค่ะเด็กๆ ครูยุก็จะพับแบบม้วนๆนะคะ อ่า แล้วก็ทำสักประมาณ อ่าเอาแม็กนีตนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำสักประมาณสามชิ้นนะคะ หรือเราอาจจะไม่พับแบบนี้ก็ได้นะคะ เราอาจจะพับแบบอื่นก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะพับแบบกลีบบัวให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือพับเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ซ้อนแบบนี้ค่ะ เด็กๆก็สามารถพับแบบกลีบบัวได้นะคะ แล้วก็นำมาติดที่ ยกยกขึ้นหน่อย อ่านำมาติดที่ต้นกล้วยหรือฐานก็ได้นะคะ แต่วันนี้คุณครูทำแบบ ม้วนสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะให้เด็กๆดูนะคะอ่าต่อไปค่ะคุณครูยุนะคะ ก็ จะทำให้เด็กๆดูค่ะ คุณครูยุติดยังไงคะ
ค่ะ คุณครูยุก็จะใช้หมุดเล็กๆนะคะ มาใส่เลยค่ะ เมื่อเด็กๆติดกันครบรอบแล้วนะคะ เราก็นำดอกไม้มา เราก็จะได้แบบที่สำเร็จนะคะ ก็คือแบบนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าเราได้แบบที่สำเร็จแบบนี้แล้วนะคะทำกระทงของตัวเองเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ เมื่อเวลาที่เราจะไปลอยกระทงนะคะ ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเอาธูปกับเทียนไปปักในกระทง แล้วก็ขอขมากับพระแม่คงคาด้วยนะคะ
หลังจากที่เด็กๆทำกระทงกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ การบ้านของเรามีลักษณะเป็นยังไงคะครูยุ
ค่ะ การบ้านของเรานะคะ เรียกว่าอากาโมกราฟค่ะ เป็นการพับกระดาษกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำของเราเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูยุมีการบ้านมาฝากนะคะ การบ้านในวันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คุณครูยุจะพาไปทำภาพอากาโมกราฟนะคะ เป็นภาพที่คุณครูยุใช้จะเป็นกลางวันและกลางคืน ซึ่งเข้ากับหน่วยที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ด้านนี้จะเป็นเวลากลางวัน ส่วนด้านนี้จะเป็นเวลากลางคืนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ ก็จะมีสีค่ะ ในที่นี้นะคะจะกำหนดสีนะคะก็คือสีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองค่ะ และกรรไกรค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกระดาษที่คุณครูเตรียมไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีฟ้า สีน้ำเงินนะคะ ลงไปในภาพนะคะ และดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์นะคะ ให้เด็กๆใช้สีเหลืองในการระบายนะคะ ก็จะได้ภาพเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ
และเด็กๆนะคะใช้กรรไกรในการตัดขอบขาวออกค่ะ
ค่ะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆพับตามรอยเส้นนะคะ จะมีรอยเส้นอยู่นะคะ ก็ให้เด็กๆพับไปเลยค่ะ เมื่อเด็กๆพับแล้วก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ วิธีการเล่นก็คือแบบนี้เลยค่ะ กลางวัน กลางคืนค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพมาให้คุณครูยุดูในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยกลางวันกลางคืน และก็ยังได้ทำกระทง และเด็กๆก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ วันศุกร์ที่ สิบเก้า นี้นะคะ จะมีไปลอยกระทงใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถถ่ายรูปคู่กับคุณพ่อคุณแม่ และกระทงส่งมาให้คุณครูทั้งสามท่านได้ดูในไลน์กลุ่มห้องของแต่ละห้องด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านมาด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูทั้งสามท่านก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัส
สวัส
สวัสดี
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย